จังหวัดมหาสารคามมอบรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2560 ค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนพดุงนารีอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะท่านเป็นประธานมอบเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับทองให้แก่สถานศึกษาจำนวน 20 แห่ง และประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินให้แก่สถานศึกษาจำนวน 42 แห่ง ซึ่งสถานศึกษาทั้งหมดนะคะได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินและระดับทอง ปีการศึกษา 2560 ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น โดยมีนายรัชพรวรรณคำศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ผู้บริหารสถานศึกษาและข้าราชการครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 เขต 2 เขต 3 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 26 เข้าร่วมในพิธีค่ะ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะก็บอกว่าขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นในการปฏิบัติงาน ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา แล้วก็ขอให้ครูซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเรียน ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา เป็นภารกิจหลักควบคู่ไปกับภารกิจการเรียนการสอน เพื่อรักษาสถานภาพ และสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ